ขณะนี้นายทรงพลใจกริ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดประธานในพิธี ได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธีแล้วนะคะ
ตรงหน้า วันนี้อาร์ มือลงครับ ตรงหน้า วันนี้อาร์ มือลงครับ
ในลำดับแรกนี้นะคะท่านประธานในพิธีก็จะได้ประกอบพิธีถวายพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ นะคะท่านประธานในพิธีก็จะได้ประกอบพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ
ขอเดชะปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายทรงพลใจกริ่งเรือนเหล่ากาชาดจังหวัด ชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัด นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายกเทศมนตรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลได้ร่วมกันจัดงานถวายราชสดุดี โดยพร้อมเพรียงกันทั่วประเทศในเวลานี้ ล้วนสำนึกและรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ประกาศใช้พระราชกำหนดมาณตำบลท่าฉลอมครั้งหนึ่ง และตำบลมหาชัยอีกครั้งหนึ่งของประเทศไทย เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม เป็นที่ประจักษ์ว่า ทรงมีพระบรมราโชบาย เห็นได้จากการที่สมุหเทศาภิบาลหลายแห่ง จึงถือเป็นจุดเริ่มต้นของการกระจายอำนาจมีความเจริญมั่นมั่นคง โดยมีระบบการบริหารจัดการ มีการแก้ไขปัญหา และเป็นแกนหลักในการพัฒนาท้องถิ่นขององค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงโปรดเกล้าให้มีการจัดตั้งสุขาภิบาลหัวเมืองแห่งต้นกำเนิดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รูปแบบต่างๆ นอกจากนั้นยังคงประกอบพระราชกรณียกิจอัน ซึ่งปวงข้าพระพุทธเจ้า และเหล่าด้วยเดชะและพระบารมี แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท และอำนาจสัตยาธิษฐาน แห่งปวงข้าพระ
มือลง
สำหรับผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะจะขออนุญาตจัดเป็นอำเภอนะคะจะได้รวม จะเป็นอำเภอผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขตอำเภอโพนทรายโพชัยสุวรรณภูมิ
ขอรูปหนึ่งครับพร้อมครับหนึ่งสองสามครับ
ค่ะ
ผมครับพร้อมครับหนึ่งสองสามครับรูปหนึ่งครับพร้อมครับหนึ่งสองสามครับ ครับผมครับพร้อมครับหนึ่งสองสามครับขอรูปหนึ่งครับพร้อมครับผมพร้อมครับผมหนึ่งสองสามครับอีกรูปหนึ่งครับพร้อมครับหนึ่งสองสามครับ
ยี่สิบ อำเภอค่ะ
ครับผมครับพร้อมครับผมหนึ่งสองสามครับอีกรูปหนึ่งครับพร้อมครับหนึ่งสองสามครับ
ได้ร่วมบันทึกภาพกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ถัด